มาแนะนำการทำอิฐบล็อกปูพื้น นะครับซึ่งมีหลายแบบด้วยกันนะครับลองดูนะครับมีหลายแบบ เยอะแยะไปหมด นะครับมีมากกว่าเท่าที่เห็นนะครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ นะครับนี่ส่วนผิวหน้าก่อนผิวหน้า ผิวหน้าใช้ทรายละเอียด ผสมกับซีเมนต์ปอร์ตแลนด์หนึ่งต่อหนึ่งอัตราหนึ่งต่อหนึ่งส่วน นะครับแล้วก็ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่สีฝุ่นใส่ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้น้ำใส่ให้พอชื้นๆนะครับเอาน้ำใส่พอชื้นพอกำได้ให้ อย่าให้ชื้นมากนะครับถ้าชื้นมากเดี๋ยวก็มันจะติดที่หน้าพิมพ์นะครับอันเนี้ยลองดูนะครับแค่นี้พอนะครับพอพอกำได้นะครับ มาดูส่วนนะครับนี่ตัวอิฐนะครับตัวอิฐก็ใช้ หินฝุ่นที่ทำอิฐบล็อกนะครับฝุ่นที่ทำอิฐบล็อก นะครับ อ่านี่เป็นตัวอิฐ ใช้หินฝุ่น สี่ถึงห้า ส่วน ซีเมนต์ปอร์ตแลนด์หนึ่งส่วน นะครับหินฝุ่น สี่ถึงห้า ส่วน ซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ หนึ่งส่วนนะครับแล้วก็พอผสมแล้วแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ นี่ส่วนที่นี่ส่วนส่วนแรกนี่ความชื้นจะน้อยหน่อยอย่าชื้นมากแต่ส่วนที่สองนี่ให้มีความชื้นมากๆนะครับ นะครับอิฐจะแข็งมากถ้าความชื้นมากนี่แข็งอิฐจะแข็งนะครับแต่ส่วนนี้อย่าให้ชื้นมากนะครับเดี๋ยวมันจะถอดไม่ออก นะ เริ่มแรกนะครับ ใช้ผิวหน้า นะครับโรยไป นะครับโรยไปให้ทั่ว ให้ทั่ว หน้าพิมพ์อิฐบล็อก ไม่ต้องหนานะครับบางๆนะครับบางๆใส่ไปบางๆ ให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้ทั่วทุกจุด นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ ส่วน ที่เป็นตัวอิฐนะครับที่เป็นส่วนอิฐใส่ไป ประมาณครึ่งอิฐบล็อกนะครับ ครึ่งพิมพ์อิฐบล็อก นะครับครึ่งพิมพ์ ใส่ไปครึ่งพิมพ์ นะครับ เกลี่ยให้ทั่ว นะครับ เกลี่ยไปทั่วแล้วก็ให้เครื่องอัด นะครับอัดไป นะครับอัดเน้นไปทุกตามนะครับริมริมนะฮะเน้นไปตามริมริมนะครับเอียงนิดๆไปที่ตามริมริม พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ตัวครอบนะครับตัวครอบ ครอบไป แล้วใส่ส่วนที่เป็น อิฐที่มีความชื้น มากในส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่มีความชื้นมากใส่ไป นะครับ ใส่ไปประมาณเกือบครึ่งบล็อก นะครับเกือบครึ่งบล็อก แล้วเกลี่ยให้ทั่วๆหน่อยนะครับแล้วก็อัดลงไป นะครับ ครับ ถอดออก แล้วก็ ปาดส่วนที่เกินออก ทุบให้แน่น แล้วก็ใช้กระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ เอากระเบื้องแผ่นเรียบมา ครอบลงไป แล้วก็ จับพิมพ์ลักษณะนี้นะครับแล้วก็กลับพิมพ์กลับพิมพ์ขึ้น กลับพิมพ์นี้ครับกลับพิมพ์ขึ้น แล้วก็ เอามาถอดนะครับมาถอด มาดูวิธีการถอดนะครับวิธีการถอด ครับหัวแม่มือกดไปนะครับสองข้าง แล้วก็ อีกสี่นิ้วนะครับจับที่ฉากนี่ นะครับจับไป แล้วก็กดไว้นะครับผมแม่มือกดไว้สองข้าง แล้วขยับซ้ายขวานะครับ ขยับซ้ายขยับขวา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนสุดแล้วก็ยกขึ้นตรงๆนะครับ ก็จะได้อิฐบล็อกที่สวยงามตามต้องการนะครับมีความแข็งแกร่ง นะครับ ถ้าเราไปซื้อก็ก้อนหนึ่งประมาณ เก้าถึงสิบ บาทถึงสิบสองบาทนะครับแล้วแต่สีสัน นะครับ นี่เราทำเองได้นะครับ เราซื้อแบบพิมพ์ไปนี่ เราทำไม่กี่ครั้งก็คุ้มทุนแล้วนะครับทำได้ง่ายทำได้เองทำใช้ได้เองนะครับได้ทุกแบบ นะครับ นะครับโอเคนะครับ